PhraThatLampangLuang นะคะ อยู่ที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ นี่ก็จะมีรถม้าไว้บริการนักท่องเที่ยว เมื่อกี้ถามในตัวเมืองลำปาง1 ชั่วโมงสำหรับ3 คนหรือ4 คนนะคะไม่ใช่นั่งได้ประมาณ3 คน แต่ถ้าเด็กก็นั่งได้ประมาณ4 คน ก็ประมาณ25 นาที ถ้านั่งแบบไม่รอบเมืองมากก็จะประมาณเที่ยวละ200 บาท แต่ถ้ารอบเมืองค่ะ รอบเมืองแบบชุดใหญ่รอบเมืองแล้วก็จะประมาณ400 บาท เนี่ยค่ะ รถม้าเยอะมาก บะเลิงติแต่อันนี้ถ่ายวิดีโอแต่ ถ้าขึ้นถ่ายรูปบนรถมาก็จะประมาณคนละ10 บาทค่ะ ลือเลิง เลิงจี้รถมา10 บาท ตอนนี้พวกเรากำลังเดินไปที่ ลานจอดรถค่ะ ลานจอดรถที่นี่ค่อนข้างที่จะว่าง จอดรถฟรีค่ะ แล้วก็ข้างๆลานจอดรถก็จะมีเป็นร้านขายของเยอะมากค่ะ พวกของพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สินค้าพื้นเมืองชาวเหนือพวกผ้าไหมสวยมาก ตอนนี้ไกด์นำเที่ยวอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ แต่เธอก็ชอบช้อปปิ้ง <laughs>
นี่เหรอ
เอาโซ